เอาละครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ดัชนีสวิตฟังนะครับ ที่เราทำการเทรดกันไปนะครับ ตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณ 4,420 ดอลลาร์นะครับ ติดลบอยู่ 210 ดอลลาร์นะครับ มีค่า swap อยู่ที่ 231 ดอลลาร์เอาลงแล้วโอ้ยกำไรไปแล้วนะโอ้โหครับยังพูดไม่จบเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหกำไรไปแล้วนะครับเฮ้ย โอ้ยเกือบ 50% นะครับ โอ้โห ดูครับดูกราฟลงครับผมเงินที่กำไรที่เกิดขึ้นนะฮะ 1,800 นะฮะ โอ้โห จบแล้วครับผมขอบคุณครับผม มีลงต่อลงต่อด้วยนะฮะลงต่อด้วยครับตอนนี้เราได้ทำการสั่งถอนกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าประวัติการถอนแล้วนะครับถอนไปทั้งหมด 6,000 นะครับ 14 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา
A few moments later.
เอาละครับเงินเข้าแล้วนะครับ 200,596 บาทนะครับ เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า ครับ เงินเข้าฝากเมื่อวันที่ 17 นะครับ เข้าวันที่ 18 นะครับ มาดูกันนะครับ ยอดนะครับ 200,596 บาทนะครับ ที่ทำกำไรได้นะครับ CFD GAP มีเงินเติมน้ำมันแล้วนะครับ